ทดสอบเสียง 1 2 3 4 โหลด test ทดสอบเสียง 1 2 3 4เดี๋ยวนะหน้าจอยังไม่ขึ้น โอเค เรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาอัปเดต TFEX นะครับ TFEX สรุปปริมาณการซื้อขายวันที่ 15 กันยาที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าตลาดขึ้น ยังขึ้นอยู่นะ ยังบวกอยู่นะครับ แต่ว่า นักลงทุนต่างชาติยังคงขาย TFEX อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยเขาก็ยังซื้อสลับขายเนาะแต่ว่าถ้าเป็น TFEX เนี่ยเราจะเห็นว่า New High ขึ้นมาก็ยังขายทุกวันเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก ที่ยังขายอยู่นะครับ แต่ว่า เราจะเห็นว่าเนี่ยเวลาต่างชาติขายเนี่ยเวลามันเบรกมันจะเบรกแล้วไม่ไปยังไม่ไปนะ แต่ว่าถ้ามันเบรกเพราะต่างชาติแท่งนี้ถ้าเบรกเพราะต่างชาติเนี่ย ถัดไปมันจะขึ้นต่อทันที เพราะว่าต่างชาติเขาจะซื้ออัดเข้ามาอีกนะครับ ไปเรื่อยๆเลย อันนี้คือสถานการณ์ยังไม่ชัดเจนเนาะเพราะว่ารอประกาศในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ทั้งๆที่หลายหลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่ายังไงก็ลดนะฮะ แต่ว่า ตลาดก็ ยังคงกังวลแล้วก็ลังเลอยู่ว่าจะขึ้นต่อดีไหม มันเบรกมามันก็เลย sideway อยู่แบบนี้นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ครับ เพราะว่าเชิดหัวมาดีแล้ว แล้วก็ Fibo ที่ผมตีไว้ใน time frame เล็กเนี่ยก็มีโอกาสจะไป 850 นะ แล้วก็ 870 ถึง 875 เลยตรงนี้นะครับ มองว่าเป็น wave 3ทีนี้มาดู time frame เล็กกัน 1 ชั่วโมงก็ยังทรงดีครับ เปิดกระโดดขึ้นไปตั้งแต่ช่วงวันศุกร์เนาะ แล้วก็วิ่งลงมาตลอดทาง แต่ว่าไม่ได้หลุด low ที่ให้ไว้ low ที่ให้ไว้คือโซน 824 นะครับ ตรงนี้ แล้วตอนเช้า ของวันจันทร์ก็ ร่วงลงมา ที่ 826.8 เนี่ย 24 กับ 26 อ่ะห่างกันประมาณ 3 จุดนะครับ ถ้า L ทันตามแผนนะ ตอนนี้ก็แค่รอ take profit ที่แนวต้าน หรือไม่ก็ take ไปเลยก็ได้ เพราะราคาขึ้นมาที่โซน 833นะก็ยังไต่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เช้าวันที่ 16 ก็ยังมีโอกาสที่จะ new high ต่อได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้เสียทรงอะไร เทรนยังเป็นขาขึ้น แล้วก็ล่าสุดผมจะยก low ให้ด้วยนะ ยก low มาไว้ที่โซนประมาณ 826.8 ยกมาใน 1 ชั่วโมงนะ เราจะยก low แค่ 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเกิด V shape ไปแล้ว เกิด price action กลับตัวไปแล้ว มีลุ้น new high ถ้าเกิดแล้วกลับตัวไม่ได้พลิกกลับลงมามันจะกลายเป็น zigzag ครับ พอเป็น zigzag ก็ถือว่าเสียทรงไปครึ่งละการเด้งรอบหน้าถ้าหลุด high low ก่อนหน้าก็คือ 824 ก็คือจบรอบคลื่นนี้นะครับ ก็จะวิ่งลงมาข้างล่าง วิ่งลงมาแถวประมาณ 803 802เนี่ยตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างฐานใหม่ แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ในอนาคต แต่ถ้า ไม่หลุดนะครับ ถ้ายังวันอังคารเนี่ยยังไปต่อได้ยังไม่หลุดก็มีลุ้น new high ไปต่อครับ ก็ไปตาม target ที่ให้ไว้นะครับ เป็น target ของ wave 3นั่นเอง นี่คือ S50U25 ครับ ถัดไปมาดูทองคำกันบ้างร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ในคลาสเราก็ follow กันมา ทั้งวันเรา follow กันอยู่ในกรอบนี้นะครับ เล่นฝั่ง sell จนกระทั่งในคลาสที่เราสอน live trade ก็ new high ขึ้นมา แล้วก็ follow ตอนที่ราคาพักตัวมีคลื่นใน time frame เล็กนะฮะก็ follow กันมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งปิดคลาส แผนก่อนปิดคลาสก็ยังคงเป็นฝั่ง buy นะฮะก็ให้นักเรียนเล่นกันเลย <laughs> ตรงนี้นะครับแผนก่อนปิดคลาสเกิดแท่งกลับตัวพอดีนะ ก็ เน้น buy ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกินคาดก็คือวิ่งมาทะลุโซน 3674 อันนี้คือเกินคาด เพราะว่าที่ผมมองไว้น่าจะทะลุหลังจากประกาศดอกเบี้ยนะครับ ก็มองไว้สักประมาณ 60-70%นั่นแหละที่จะทะลุหลังประกาศ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่า คาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับ โอกาสที่ทองจะ new high ก็มีค่อนข้างสูง แล้วเขาก็เลือก new high เลย ตั้งแต่คืนวันจันทร์เลย นะครับพุ่งขึ้นมาเนี่ย ก็น่าจะได้กำไรกันพอสมควรนะครับสำหรับสาย run trend แต่ใครที่เล่นเข้าๆออกเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้กำไรในช่วงที่มัน run ขึ้นมานะครับ ก็จะมาได้ช่วงที่มันย่อนะครับ เช่นช่วงนี้นะครับ ย่อมาทำ price action วิ่งกลับก็เล่นอีกรอบหนึ่งไม่หลุดกรอบวิ่งขึ้นไปอีกก็ได้อีกรอบหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ยังไม่หลุดครับยังย่อลงมา จะสังเกตเห็นว่าทองคำในช่วงนี้นะตอนนี้เขาถือว่าเป็นการพักโซนบนนะครับ ไม่หลุด 74 หรือว่า low ตัวเลขชัดๆคือ 74.8 เนาะ เนี่ยพักโซนบนครับ มีโอกาสที่จะ new high ไปต่อได้ ช่วงระหว่างการพักเนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือพวก pattern ต่างๆนะครับ อย่างแบบนี้มี pattern ให้ดูมียก low หรือยังมียก low มีโอกาส new high นะอะไรแบบนี้ถ้าไม่มียก low ยังไม่ทะลุ new high high เตี้ยลง low เตี้ยลงมีโอกาสหลุด low นะ ประมาณนี้เราต้องหาคลื่นให้เจอนะครับ แต่ว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็นพักโซนบนไป คือถ้าทะลุประมาณ 85 ขึ้นไปได้ก็ไปต่อครับ มันจะเป็นการพักสั้นและ new high เหมือนหุ้นเลยเนี่ย พักแล้วก็ new high อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งต่อทั้งวันครับในช่วงเช้าวันอังคาร ส่วนคลื่นในการพักตัวที่เห็นชัดๆ ตอนนี้อยู่ที่ 15 นาทีนะครับ มียก low บ้างแล้ว high เท่าเดิม low เริ่มยก นะก็มีโอกาสที่จะเลือกข้างเร็วๆนี้ครับ ถ้าเลือกข้างลงก็จะเสียทรงลงมาก่อน แล้วก็จะเด้งแล้วลงต่อนะครับ แต่ลงก็เป็นการลงเพื่อขึ้นนะ ไม่ได้ลงเพื่อแบบ สร้างเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็จะเป็นลงเพื่อหาจังหวะขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ นี่คือทองคำ อยู่ฝั่ง buy จะได้เปรียบครับ ทีนี้ไปต่อกันที่หุ้นนะหุ้นไม่ได้อัปเดตหุ้นเก่าเนาะเราไปหุ้นใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ตี 4 10 นาทีของช่วงเช้าที่ 16 เดือน 9 ละ ใครหลงเข้ามาดูก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้มี 17 คนที่หลงเข้ามาในไลฟ์ของผม มา มาดู NEX กันนะครับ NEX ก็ ร้อนแรงละในช่วงนี้ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าจะ follow ใน day ไม่ไหวหรอก เราจะเห็นว่า stop loss อยู่ค่อนข้างลึก ปัจจุบัน 1.22 เนาะ stop loss อยู่นี่เลยต่ำกว่า 0.90 อีก ถ้าเป็นคลื่นนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะไปต่อแบบแรง เพราะฉะนั้น drop time frame แล้วก็มา follow กันได้ เราจะเห็นว่าช่วงที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ย time frame 60 นาทีไม่มีการเสียทรงเลยนะครับ ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักตลอดทางนะฮะ new high runaway gap ขึ้นพักขึ้น เราจะเห็นว่าล่าสุด 60 นาทีของ NEX เนี่ยจะมี stop loss อยู่ 1.12 ตรงนี้ ตอนนี้กำลังย่อตัวอยู่ ถ้าไม่หลุดเดี๋ยว new high ไปอีกครับ เพราะว่าเทรนด์เขากำลังแรงนะฮะ ถ้าไม่หลุด low ใน 1 ชั่วโมง มันก็จะกลายเป็นเขียวใหญ่ใน time frame day อีกต่อเนื่องไปอีก แนวต้านถัดไปอยู่ 1.49 1.50 นะครับสำหรับ NEX ตัวนี้น่าสนใจครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกรอบครับ หุ้นกราฟสวยตัวนี้อยู่ในกรอบชัดเจน เราจะเห็นว่ามี low อยู่ที่ 13.3 ตรงนี้นะครับ คือเขาวิ่งขึ้นไปชุดหนึ่งแล้ว แล้วก็จบรอบเสียทรงลงมานะครับ ตรงนี้จบรอบเสียทรงลงมา ทำหน้าเขายอดเขา ตอนนี้ผมมองว่ากำลังทำหลังเขาอยู่แล้วก็ใกล้จะจบแล้วด้วย ล่าสุดมี engulfing ตามด้วย volume แล้วตรงนี้เกิด divergence เล็กๆนะครับ มองว่าเป็น double bottom ก็ได้ แบบนี้ถือว่า สวยเลยครับ ย่อมาเป็นย่อ มีโอกาสเป็นการย่อเพื่อขึ้น มีโอกาสวิ่งกลับไปกรอบบนแถวโซนประมาณ 16 บาทถึง 16บาท50 stop loss 13บาท30นะครับ ตอนนี้ทรงดีมาก เป็นหุ้นในกรอบ ถัดไปคือ ERW ครับ ERW ก็ยังคงวิ่งเป็นขาขึ้นนะครับ หลังจากที่มีซิกแซกลงตรงนี้ ก็เป็นการลงระยะสั้นไม่หลุด low ไม่หลุด low ที่เป็นคลื่นหลักนะครับ วิ่งขึ้นมา new high ใหม่ แล้วก็พัก แล้วก็ทำ hammer แล้วตามด้วย engulfing ตอนนี้มีลุ้น new high ไปต่อนะครับแนวต้านมองโซน 3 บาทครับ stop loss 2.62 ถัดไปคือตัว SHR อ่ะมากันให้หมดนะฮะ <laughs> หุ้นโรงแรมใช่ไหม ตัวนี้ทรงเป็นขาขึ้นเพิ่งเป็นขาขึ้นเลยนะ ERW เขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าตัว SHR เนี่ยเพิ่งจะกลับขึ้นมา เราจะเห็นว่า new high new high ขึ้นมาแล้วก็สร้างกรอบสร้างฐานเนาะ แล้วก็ขึ้นพักทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับ volume ก็มาค่อนข้าง peak เลย ตัวนี้ถ้าย่อก็มองย่อเพื่อขึ้นนะครับ โฟกัสที่ time frame day ได้เลย stop loss บาท 54 ปัจจุบันนี้บาท 64 ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปถึง 2 บาท ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาครับ ถัดไปคือตัวคามาด มาดูคามาดกัน คามาดเนี่ยเป็นหุ้นในกรอบนะครับ ซึ่งน่าจะจบ เขาพยายามจะจบหลังเขาแล้ว ตอนนี้หน้าเขาเนาะ ตรงนี้ยอดเขา พอลงมาหลังเขาอาจจะต้องลงลึกหน่อย แต่ว่าเขาลงมาแค่นี้ แล้วก็ยืนฐานเหนือโซนประมาณ 7.65 นะครับ ยืนยืนยืนแล้วก็ new high แล้วก็พักแล้วก็ V shape เป็น engulfing ลุ้นกลับไปโซน 9 บาทนะทรงแบบนี้ stop loss อยู่ที่ประมาณ 8 บาท 5 สตางค์ครับ ถัดไปเป็น East Water นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นมี overlap high ผมมองเป็นเจาะ high นะ เจาะแนวต้านเตรียมวิ่งต่อนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็จะมีอยู่ที่ bid offer ไม่เยอะเท่าไหร่ หลักหมื่นกลางๆนะฮะถึงหลักแสนต้นๆเล่นตัวนี้อาจจะต้องระวังหน่อย แนวต้าน3บาท30ครับ แล้วก็ stop loss นะครับ2บาท76นี่คือ East Water ทรงสวยมาก ติดที่ volume นี่แหละ อาจจะมีไม่เยอะนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Demco เหมือนกันครับ ตัวนี้ bid offer ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ หลักหมื่นนะฮะแต่ว่า FC เราเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายเนาะมีทั้งคนที่ชอบเล่นหุ้นเบาก็มีนะฮะ ถามมาบ่อยๆหุ้นเบาก็จะมีคุณนุ่น แล้วก็พี่อ้อยใช่ไหมที่เห็นบ่อยๆ ก็เลยหยิบมาฝากกันนะครับ เอาไว้ให้ดูกัน แต่ทรงสวยมากนะครับ ทรงเป็นขาขึ้นอยู่สำหรับ Demco แนวต้านถัดไป 4 บาทนะครับ ส่วน Stop Loss เนี่ยล่าสุดจะอยู่ที่โซนประมาณ3บาท40ถึง3บาท48นะตรงนี้โซนนี้นี่คือ Stop Loss นะครับ ถ้าพักไม่หลุดจะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อครับ สวยเลย โอเคเรียบร้อยครับ นี่คือหุ้นที่คัดมาฝากกันใน วันนี้นะครับ ก็เป็นเช้าวันอังคารแล้วแหละ ก็เตรียมเทรดได้นะครับสำหรับใครที่ชอบตัวไหนเอาเข้า favorite ได้เลยครับ ถัดไปเดี๋ยวตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามมาในรายการของเราย้อนหลังหน่อยแล้วกันเนาะ ใน YouTube นะฮะ ก็จะมี ไม่เยอะนะเท่าที่อ่านดู ส่วนใหญ่เป็นตัวซ้ำ <laughs> อ่ะมาดูกัน เริ่มกันที่ SPG กับ True นะครับ แนวโน้มเป็นยังไงบ้าง น่าเก็บไหม XPG กับ True XPG แนวโน้มเป็น sideway ครับ เป็น sideway ก็ต้องรอออกจาก แนวต้านตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเล่น ส่วน True เนี่ย เป็นการย่อครับ stop loss ผมให้ 10บาท10เลย เพราะว่าลงมาแตะ 3 ทีละ 1 2 3 ขึ้นย่อยเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะแต่ภาพใหญ่นี่โอเคเลยเป็น sideway ก็ถือว่าน่าสนใจครับถ้าลงมา ถัดไป KCE ติดอยู่ 33 KCE 33 ตอนนี้มันอยู่ในช่วงพักตัวของขาขึ้นครับ ก็มีลุ้น new high ไปต่อครับ ยังดูดีอยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่มีการหักหัวลง ยังไม่มีการเสียทรงแรงๆนะครับ มีโอกาส new high ครับ ก็ขอให้ไปถึงนะฮะ ถัดไป global 7.75 มีแนวโน้มไปต่อไหมครับ global แนวโน้มมีโอกาสไปต่อครับ ตอนนี้ยังเป็นพักสั้นเตรียม new high นะฮะ สวยเลยครับ TKN ถือยาวได้ไหมทุน 6.1 ถือยาวต้องดูค่อนข้างหลายอย่างครับ ดูทั้งพื้นฐานดูทั้งอนาคตกิจการ นะครับ แล้วก็ดูทรงของกราฟ แต่ตอนนี้ทรงของกราฟไม่ได้เสียทรงนะครับ stop loss จะอยู่ 5.85 ก็ลุ้นได้ครับ ถ้าอยากลุ้นต่อ Plan B แนวโน้ม stop loss ที่มีคนหลุด โอเค Plan B แนวโน้มตอนนี้ภาพรวมเป็นลักษณะของ sideway เป็นกรอบนะครับ กรอบบนกรอบล่างชัดเจนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาดันขึ้นมาชุดนี้แล้วก็พักตัวค่อนข้างสวยขึ้นย่อยมองว่าน่าจะกลับตัวได้เร็วๆนี้นะครับ ส่วน stop loss ที่ไม่ควรหลุดคือ 4.82 ในรอบนี้ ในคลื่นย่อยชุดนี้ CSET เป็นการกลับตัวไหมครับ CSET ขอดูหน่อยนะ ก็ยังไม่ถือว่ากลับ 100% ครับ ตอนนี้คือการพัก แล้วถ้ารอบล่าสุดเนี่ย ถ้าพัก แล้ววิ่งกลับมาเจาะต้าน 6.25 หรือว่าทะลุแนวต้าน 6.25 ได้ จะเป็นการกลับตัวนะครับ เราลุ้นต่อครับ ก็มาดีแล้ว AU ผมรับมา 6 บาท ซับ 5.95 เพราะเห็นว่ามันไม่หลุด 5.95 แล้วรันไปเรื่อยๆ มันจะเหมือน OR ไหมครับ เหมือนไหมต้องให้เวลานะครับ ต้องให้เวลาเขาหน่อย คือการเล่นแถวนี้เนี่ย มันเป็นการเล่นโซนล่างอยู่แล้ว ค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าถ้าโดน stop loss นะครับ โดน 5.95 ก็ถือว่าโดนไม่เยอะ ผมมองอย่างนี้นะ แล้วถ้าเล่นแถวนี้ แล้วจะมาขายตรงนี้ ก็ได้กำไรแหละ RR ก็ค่อนข้างโอเคแหละ แต่ว่าถ้าอยากจะลุ้นแนวต้านผมก็ว่าวัดได้ครับ ถ้าเป็นผมนะ ก็ยอมเสีย นิดๆหน่อยๆก็ยอมเสียครับ แต่ถ้าได้ขอได้เยอะๆหน่อยแล้วกัน แต่ตรงนี้ต้องให้เวลาเขาหน่อย OR ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ กว่าจะลงมากว่าจะเด้งนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อย แต่ก็ต้องยอมนะ ถ้าสมมติไม่ไปต่อหลุดเนี่ย ก็ต้องยอมให้เขานะครับ เพราะว่ากรอบนี้จะถือว่าใช้ไม่ได้แล้ว แต่ถ้ายังตราบใดที่ยังไม่หลุด 5.95 กรอบนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ และมีโอกาสที่จะไปได้เรื่อยๆครับ ลุ้นกันต่อครับ PTG พักโซนบนมีโอกาสไปต่อหรือไม่ เห็นวอลลุ่มลดลง ซื้อ 7.7 7.7 แล้วฮะ พักตรงนี้เนาะ พักตรงนี้แล้วก็ซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็พักโซนบนต่อ คือเวลาขึ้นวอลลุ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะมีกระชากตอน new high หลังจากนั้นก็ค่อยๆลดลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ลองไปดูหลายๆตัวดูนะที่ขึ้น วอลลุ่มมันไม่ได้ขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในขณะที่หุ้นขึ้นนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นในช่วงแค่บางช่วงนะครับ แค่ช่วง new high ช่วงอะไรพวกนี้ นะ แล้วก็ล่าสุดก็พักโซนบนก็ยังมีลุ้นไปต่อครับ แต่การที่ บอกไงดี การที่เรามาเล่นตำแหน่งนี้ มันไม่เหมาะกับการ run trend เท่าไหร่ การ run trend จะต้องมีตั้งแต่ส่วนใหญ่นะ ต้องมีตั้งแต่เบรกแรก นะครับเบรกแรกหุ้นมันมีหลายประเภทแหละเวลาจะวิ่งขึ้นมันบางทีมันอาจจะเบรกแรกแล้วก็ จบรอบเสียทรงลงมาสร้างฐาน OR ก็ทำแบบนั้นนะครับลงมาสร้างฐานสร้างกรอบใหญ่ แต่ว่าหลายๆตัวเบรกแรกเสร็จปุ๊บ ก็ไปเลยไม่ยอมเสียทรงเลย เบรกแล้วก็ไปไปเรื่อยไปเรื่อยเลยนะฮะไม่ยอมเสียทรงเลย การที่เรามาเล่นตรงนี้แล้วเราก็รู้ว่าเราเก็งกำไรอ่ะ เราควรจะมีจุดขายที่แน่นอน นะครับเล่นเป็นรอบจุดขายที่แน่นอนแล้วตรงนี้เราอ่านออกแล้วว่าพักโซนบนถ้าเราขายไปแล้วเราก็ ยัง follow ได้อยู่ในโซนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจและถ้า new high ก็เป็นจุดขายอีกทีไม่ใช่จุด run นะ จุด run คือคุณต้องถือได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่กังวลอะไรเลยแม้กระทั่งถึงจังหวะจบรอบ false break ตบแดงกลับมา big black แท่งใหญ่ปั้งลงมาอย่างเงี้ยทุนอยู่นี่ หายก็คือหายกำไรนิดหน่อยนะครับตรงนี้ขายได้ปกติแต่คนที่มารับตรงนี้ มารับที่เขามาแล้วระดับหนึ่งแล้วเจอ big black ตรงนี้ สภาวะจิตใจเขาจะไม่เหมือนกันกับคนที่รับด้านล่างนะครับ คนที่ follow มาแต่ด้านล่าง เขาก็จะเสียดายกำไรที่หายไปแล้วเขาจะไม่ยอมออกแล้วพอหลุดโล เขาก็จะรอในรอบถัดไปแล้วเขาก็จะเอา สิ่งที่เคยได้ยินจากรายการผมอ๋อนี่คือกรอบบนนี่คือกรอบล่าง <laughs> เดี๋ยวมันก็กลับมาจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันเป็นการเล่นคนละรอบไปแล้ว นะครับเล่นเก็งกำไรต้องเล่นเป็นรอบๆเนาะ แล้วรอบของเราตอนนี้คือมารับตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องแบ่ง take profit หน่อยถ้ากลัวมันไม่ไปต่อ Global นี่ตอบไปแล้วนะฮะ SATV 8 ทุน 12.3 กับ 7.6 SAT ก็ยังอยู่ในขาขึ้นครับแต่ทุนก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเคสเมื่อกี้เลยนะฮะเป็นทุนที่ไม่ได้เหมาะกับการ run trend เท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องแบ่งขายทางอะไรบ้าง ส่วน B8 เป็นหุ้นในกรอบครับเหมือน AU ครับทรงคล้ายๆกันยังไม่ยอมหลุด 5.2 เนาะ 5.2 เนี่ยลงมารอบตะกี้ไม่ถึงด้วยซ้ำแล้วก็กลับตัวไปล่าสุดก็พักตัวอยู่นะครับ ถ้ายังไม่หลุด 5.2 ก็ยังมีโอกาสกลับไปกรอบบนครับแต่ต้องให้เวลาเขาหน่อย แต่ถ้าหลุดก็คือจบเกมนะครับต้องยอมเขา ท็อปควรเข้าหรือลุยเล่นแบบเก็งกำไร Time Frame Day ควรรอเข้าหรือลุยอ๋ออ่านตกไปหน่อยท็อปนะฮะ ถามมา3วันที่แล้วเนาะจริงๆจังหวะในการเข้าของท็อปนี่ผ่านมาแล้ว จังหวะการเข้าของเขาคือ11กันยา นะครับเพราะว่า นี่ฮะ pattern ชัดเจนครับ พักตัวลงมาวิ่งกลับมาจอดต้านเคลียร์บนเคลียร์บนถ้าไม่หลุด low วันถัดมาถ้าไม่หลุด low ของแท่งที่เคลียร์บนมีโอกาสไปต่อนั่นคือจังหวะในการเล่น ถ้าไม่ได้ดูรายการหรือว่าวันนั้นไม่มีรายการก็พยายามจำตรงนี้ให้ได้นะครับ อันนี้มันไปละต้องรอย่อรอบหน้าครับ stop loss ล่าสุด33บาทนะฮะ แล้วก็แนวต้านถัดไปที่โซนประมาณ 38-41 บาท MVP ไปต่อหรือพอแค่นี้ MVP พักอยู่ครับ พักตัวอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นการสร้าง pattern ละ ผมเดานะว่าเขาจะยก low นะครับ เนี่ย ถ้าจะไปต่อเขาจะเริ่มยก low ตอนนี้ก็ควรจะยกได้แล้วนะไม่ควรหลุด low ที่ 62 ถ้าหลุด 62 ก็จบเลย ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสกลับไป 78 และมีโอกาส new high นะครับ ต้องรอลุ้นต่อ ซีเซตต่อไปแล้วแพททรงกราฟตอนนี้มีโอกาสเป็น wave 3 wave 3เปล่า โอเคมาวัยรุ่นนะเนี่ยคำศัพท์ <laughs> ถ้ามีความหวังตี Fibo ได้สักเท่าไหร่ ทุน 1.8 กะแบ่งครึ่งหนึ่งถือระยะกลาง ตัวนี้ลงมาเยอะและลงมานานกว่า 5 ปีนะฮะ9 บาทกว่าหรือ 0.97 มาดูกันทำไมถึงมองเป็น wave 3เนาะโอเค เราเจอทรงนี้นะคือยังหุ้นในกรอบอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ take ตัวเป็น wave 3ซึ่งน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้เนี่ยคือกรอบของเขานะครับ ด้านบนประมาณบาท 40 บาท 41 ด้านล่าง 0.97 เนี่ยครับ กรณีนี้ถ้ามองในนี้เป็น 1 เป็น 2 ถ้ามองภาพใหญ่นี้ได้นะครับ Divergence เด้งขึ้นจบรอบนะครับ จบรอบเสร็จลงมาทำอาจจะเป็น 2 หรืออาจจะเป็น A อาจจะเด้ง B แล้วลงทำ C แต่เนื่องจากคลื่นมันใหญ่มากนะฮะความคลาดเคลื่อนมันก็จะมีค่อนข้างสูง คลื่นมันใหญ่ แล้วถ้ามันฟอร์มตัวทำคลื่นที่เล็กกว่านี้เมื่อไหร่แล้วนับ 1 2 3 ได้เนี่ย อันนั้นน่ะสนุกครับ น่าจะตีได้ง่ายกว่านะครับ แต่ตอนนี้ถ้าตีก็มีโอกาสที่จะผิดมากกว่าถูก เพราะว่าถ้า new high ขึ้นไปปุ๊บแทนที่จะ break wave 1ก็ต้องเป็น wave 3 new high ขึ้นมาเนี่ย ถ้าวิ่งกลับลงมาใหม่เนี่ยกลายเป็นว่าขยายขึ้นขยายไปอีกเนี่ยเป็น 1 เป็น A เป็น strong B ลงทำ C fail ถ้าจบ C fail เมื่อไหร่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ มันจะกลายเป็น C fail ก็คือไม่ต่ำกว่า A วิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมันจะเริ่มทำคลื่น 1 2 ใหม่ ในคลื่นย่อย แล้วก็จะ start เป็น 3ถ้าแบบนี้จะนับง่ายเลยนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาตี หรืออีกในกรณีหนึ่งคือขึ้นมารอบนี้พักสั้นๆ แล้วเปิด gap ข้ามแนวต้าน ถ้าเป็นอย่างนี้สวยมาก ตรงนี้ตี 1 ตี 2 ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็น break away gap break away gap นี้ไปยาวแน่ๆต้องรอดูในอนาคตครับ จะทำได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้กรอบมันใหญ่เกินไปคลื่นมันใหญ่เกิน จะนับยากนะครับ เคสเดียวกับ R นั่นแหละ เนี่ยกรอบใหญ่เกินไปเนี่ยตรงนี้มาตรงนี้นะครับ10มา15เนี่ยกรอบใหญ่เกินไป จะนับยาก เขาต้องฟอร์มตัวทำคลื่นใหม่ก่อนให้เราได้เห็นนะครับ เวลาออก take ออกไปเหนือ 15 บาทถึงจะวัดเป็น wave 3ได้ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นที่น่าสนใจอีกคลื่นหนึ่งก็ได้นะครับ ในโซนนี้นะครับ ตรงนี้วิ่งขึ้นมาจะจบ1นะลง ABC fail นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้น 3 อาจจะนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็น5เลยซ้ำอันนี้เป็น3นะครับ นี่จบ4อาจจะนะฮะ KTC คิดว่าจะขึ้นมันย่อคิดว่าจะไปต่อมันยุบนะวางแผน พี่เข้าแบบไหนดี ถ้าเล่นยากก็ไม่จำเป็นต้องเล่นครับก็เปลี่ยนตัวเล่นไปเลยนะฮะ นั่นคือวิธีในการเก็งกำไรเนาะเราก็เก็งกำไรในตัวที่มันขึ้นอยู่แล้วก็จะเล่นง่ายนะครับส่วน KTC เนี่ยล่าสุดหลังจากที่มันเสียทรง ลงเด้งลงตรงนี้เนี่ยกลับตัวมาใหม่ครับขึ้นพักแล้วก็เจาะต้านครับตัวนี้มีลุ้น new high นะปัจจุบันนี้ มีลุ้น new high stop loss อยู่ที่ประมาณ 28.5 ในชุดล่าสุดนี้ครับ สวยเลยนะทรงนี้ IVF กับเชษ IVF เป็น sideway ครับ ภาพแบบนี้เหมือนจะ sideway ใหญ่เนาะพอซูมเอามาเนี่ยโอ้โหนิดเดียว แต่สวยครับ 78 ด้านล่าง บาท 14 ด้านบน ถ้าทะลุขึ้นไปได้เป็นลักษณะการเปิด gap จะโคตรสวยนะฮะ เราจะเห็นการสตาร์ทที่วิ่งเป็นเทรนด์เร็วๆนี้ครับถ้าออกจากแนวต้านตรงนี้ได้ นะแต่เขาพยายามขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งแต่ออกไม่ได้เนาะแต่รอบล่าสุดเนี่ยยก low แล้ววนมาจ่อ high ครับตัวนี้มีลุ้น new high นะฮะ ดีเลยแหละ แล้วก็เชษขอดูเชษหน่อยเชษ ทรงคล้ายๆกันเลย แต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ย new high ขึ้นมาพร้อม volume ตรงนี้นะครับแล้วก็กับตัว V shape ครับตรงนี้ follow ได้นะมีโอกาสกลับไป 85 stop loss 66 นะครับ โอเคเรียบร้อยทีนี้มาดูคำถามในแชทสดกันบ้าง มีอยู่3คำถามนะ ป่าสุภาลัย ยา W พูดไปแล้วนะครับขอเป็นสุภาลัยก่อนเลย ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะถ้าอ่านพื้นฐานแล้วฟัง off day เข้ามานะครับ เขาขยายตลาดไปต่างประเทศใช่ไหม ทรงนี้กำลังดีเลย ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นครับพักเตรียมขึ้นต่อนะฮะ ใช้ได้เลย โลล่าสุดที่เป็น stop loss 17 บาท ระยะสั้นนะครับ ถัดไปจะเป็น iTel เนี่ยพักตัวอยู่คือพักตัวชุดนี้ควรจะยก low นะครับไม่ควรจะต่ำกว่าบาท56ควรจะยก low หรือไม่ก็เสมอ ถึงจะมีโอกาสที่จะ new high ต่อไปได้แต่ว่าถ้าซิกแซกลงมาก็อาจจะต้องฟอร์มตัวขึ้นย่อยใหม่อีกทีหนึ่งตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วครับเพราะว่าเขาแตะ 1.56 แล้วดีดกลับนะฮะ เหลือแค่เป็นแท่งเขียวอีกวันหนึ่งให้ได้เพื่อทะลุ 1.72 ครับ อรุณสวัสดิ์คุณสมเกียรติด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาเทรดทองใช่ไหมเนี่ย ดุสิตถามแนวโน้มดุสิตนี่คือการเก็งกำไรแล้วแหละ งบยังไม่ได้มาอะไรเลยเขาเล่นเล่น story กันเนาะ new high ขึ้นมาแล้วก็เปิด gap ครับก็เป็นในฝั่งของการเก็งกำไรครับมีโอกาสที่ จะไปต่อเพราะว่าตอนนี้ยังร้อนแรงอยู่นะต้องระวังเรื่อง bid offer นะครับไม่ได้หนาอะไรนะ ถ้าจะเล่นก็ให้ follow time frame เล็กเอานะครับถ้าเล่น time frame ใหญ่ stop loss มันค่อนข้างไกล เล่น time frame 1 ชั่วโมงก็ได้ stop loss ล่าสุดของ 1 ชั่วโมงจะอยู่ที่15 บาท โอ้โหคุณซันถามมาเพียบเลย5ตัวเลยฮะ งั้นขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะ จบคุณซันนี่ผมพอแล้วนะ <laughs> ขอปิดไลฟ์แล้วนะฮะ ตี 4แล้ว ตี 4:30แล้ว ถามคำถามรวมๆคือตามต่อได้ไหมนะครับก็ยังอยู่ในขาขึ้นครับไทยก็ตั้งแต่กลับตัวได้ พักสั้นแล้วก็ new high ตอนนี้ก็ new high นะครับยัง follow ได้ครับ stop loss 14.40 แล้วก็ AOT กำลังพยายามกลับตัวครับตอนนี้ หลังจากที่เสียทรงชุดนี้นะครับเสียทรงลงมาเนี่ยเขาก็เด้งกลับมาใหม่แล้วก็ออกข้างเป็นพักโซนบนไปครับยังไม่ทำโลนะฮะลุ้น new high ครับถ้า new high ได้ก็ไปต่อครับต้านล่าสุดอยู่39บาทครับ stop loss 37บาทในคลื่นชุดนี้ แนวต้านถัดไปอยู่42บาทถึง43บาทนะ IVL อันนี้ลำบากหน่อยคลื่นใหญ่เราจะเห็นว่า sideway เนาะจาก16บาทถึงโซนประมาณ27บาทนี่คือ sideway ของเขาพอลงมาไม่หลุดกรอบล่างก็วิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยขึ้นข้างบนไม่ผ่านก็เดี๋ยวลงมาข้างล่างอีก นี่คือภาพใหญ่นะฮะทีนี้มาดูภาพคลื่นย่อยกันบ้าง คลื่นย่อยก็ถือว่าคลื่นสเปะสปะพอสมควร new high เสร็จจบรอบนะครับ new high ใหม่ ไปใหม่ปุ๊บจบรอบชุดนี้ขึ้นมาใหม่จบรอบขึ้นมาอีกนะฮะก็กำลังย่อครับ ถ้าเป็นไปตามคลื่นนี้ก็คือย่อเพื่อขึ้นต่อแล้วครับ สำหรับตัว IVL นะฮะ ส่วน คลื่นที่ไม่ควรหลุดเลย 21.40 ในรอบนี้และคลื่นย่อยจะอยู่ที่ 22.9 ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเล่นสั้นหรือเปล่าถ้าเล่นสั้นก็ใช้ 22.9 ครับตรงนี้มีลุ้นเด้ง CRC ยังเป็นขาขึ้นครับ ยังไม่มีการแบบทำหลังเขาแบบชัดๆตรงนี้มีการเสียทรงเนาะแต่ก็ดันกลับขึ้นมาได้นะฮะไม่หลุดโลแล้วก็ดันกลับขึ้นมา ตรงนี้มีพักนิดนึงแล้วก็นิวไฮครับ ล่าสุดถ้าไม่หลุดโลที่ 23.1 มีโอกาสที่จะสะบัดขึ้นไป 25.5 ครับ ในโซนนี้มันไม่ใช่ชุดรันเทนแล้วนะเป็นชุดที่เก็งกำไรนะครับ เล่นเป็นรอบแนวต้านขาย new high ขายอะไรประมาณนี้ครับ LH ก็ยังอยู่ในขาขึ้นครับยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะฮะ ล่าสุด stop loss อยู่ลึกเลยที่เห็นตอนนี้คือ 3.84 เลยเพราะว่า ขึ้นมาขาเดียว แอบมีขึ้นย่อยตรงนี้นิดนึงนะไม่รู้จะมีระยะขนาดนั้นไหมนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราชัวร์นะครับ follow new high ก็ได้หรือขอให้ new high ชุดนี้ให้ได้ครับย่อลงมาก็ยัง follow ได้อยู่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นคลื่นที่ค่อนข้างชัดกว่า ใน time frame day นะครับ60 นาทีก็ไม่ชัดเหมือนกัน โอเคอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรัวๆไป5ตัวรวดเลยนะก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้นะครับ ตี 4:30 แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ใครถามไม่ทันก็ มาลุยกันต่อพรุ่งนี้ครับฝากคำถามไว้แบบนี้ได้เลยทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ